ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีเก่งที่สุดไม่ใช่ นายกรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีรัฐมนตรีและข้าราชการทุกคนนั่นคือทีมงานที่ต้องทำ
แก้ปัญหาค่าครองชีพนำเรื่องธงฟ้าเข้ามาเดินเกม วางหลักในกรุงเทพมหานครนะครับในช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีที่กระทรวงมหาดไทยจะเข้ามาแก้ไขปัญหากรุงเทพมหานครในขณะที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครอัศวินขวัญเมืองลาออกนะครับ หลัก ที่ กระทรวงมหาดไทยต้องมาดำเนินการด้วยการปฏิรูปกรุงเทพมหานครหรือพัฒนาชุมชนเมืองนะครับเป็นนโยบายที่ควรจะทำไว้ผมจะทำคลิปต่างหากนะครับอธิบายว่ากรุงเทพมหานครจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ในขณะที่มีประชาชนนับสิบล้านคนไปรวมอยู่ในกรุงเทพมหานครและกำลังมีการเลือกตั้งและที่สำคัญก็คือว่า กำลังเกิด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะฮะก็คงจะเป็นคำปรารภคำบ่นของนายกรัฐมนตรี บอกว่าทำอะไรคนก็บอกว่าโง่ นะครับและที่สำคัญก็คือว่ารู้สึกจะเหนื่อยถอดใจ นะครับ แต่ก็ยังสู้อยู่ นะคนก็มาด่าเรื่องนโยบายของพลเอกประยุทธ์ที่ออกมาในยามที่เกิดสงครามวันนี้ผมจะมาอธิบายให้กับหุ้นส่วนทราบ เอาล่ะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะ แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ก็อยากจะบอกว่าเมื่อกี้เราก็พูดไปแล้วล่ะ ว่าการทำงานเนี่ยมันต้องทำต่อเนื่องเข้าใจไหม ไม่ทำพูดวันหนึ่งแล้วก็เลิก จะพูดไปมันก็ได้เท่านั้นนะ มันไปดูที่การกระทำดีกว่ามันทำอะไรไปแล้วบ้าง แล้วทุกคนที่อยู่กับผมเนี่ยก็ร่วมกันทำมาหลายปีแล้ว นะก็ไปดูที่ผลงานสำเร็จอะไรไปแล้วบ้าง เพราะฉะนั้น เราก็คาดหวังว่าถ้าเราทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆอันนี้ก็ไม่เกี่ยวการเมืองนะ ถ้าเราได้ทำเราก็จะทำทำให้มันต่อเนื่องไป สานต่อสิ่งที่มันสำเร็จไปยังที่กำลังใกล้สำเร็จหรือที่ยังไม่สำเร็จ ทุกคนรู้ปัญหาดีหมดอะไม่ว่าใครอยากมาพูดอะวันนี้รู้ปัญหาประเทศไทยหมดทุกคนนั่นแหละ แต่มันอยู่ที่จะทำอย่างไร how to do นั่นคือสำคัญ แล้วจะทำได้หรือไม่ แต่สิ่งที่ผมต้องขอบคุณก็คือบรรดาพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศเนี่ยที่ร่วมมือกับเรามาโดยตลอด มันหลายอย่างมีความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดหลายอย่างก็อยู่ในขั้นตอนที่ต้องแก้ไขหลายอย่างเรานี่เพราะความเข้าใจ เข้าใจการทำงานของรัฐบาล วันนี้ผมก็กราบเรียนที่ผมย้ำไปแล้วว่าการทำงานเนี่ย ทุกคนมีความสำคัญเท่ากันหมด ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีเก่งที่สุดไม่ใช่ นายกรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีรัฐมนตรีและข้าราชการทุกคนนั่นคือทีมงานที่ต้องทำ เราจะต้องร่วมมือกันในทุกมิติ
โอ้โหดูแล้วนะครับนี่คือสิบข้อที่ คุณประยุทธ์ออกมาพูดแล้วคุณประยุทธ์บอกว่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันตรงนี้เออแล้วคุณประยุทธ์ก็บอกอีกว่าใกล้สงกรานต์แล้วทำอย่างไรให้บ้านเมืองดีขึ้นสงบสุขขึ้นคนไทยต้องช่วยกันอะไรที่ไม่เรื่องสำคัญอย่ามาทะเลาะกันตนพยายามเต็มที่แล้ว ประยุทธ์ครับ วันนี้เนี่ยทำอย่างไรให้บ้านเมืองดีขึ้นพี่บรรณวิทย์แนะนำครับคุณก็ลาออกไปเลยคุณลาออกไปเลยผมรับประกันเลยบ้านเมืองดีขึ้นแน่นอนเลย
แม่งคริปโต มันคืออนาคต แต่ประเทศไทยเราย้อนหลังถอยหลังเพราะอะไร เพราะไอ้พวกตั้ง นโยบายเนี่ยมันไดโนเสาร์มันโง่ท่านควรต้องมาทบทวน นั่งประชุมกันเลยว่าเออนะ ทำไมคนไทยคิดว่ากูโง่หรือว่ากูโง่จริง เพราะนโยบายแต่ละอย่างที่ท่านออกมาเนี่ย มันฟังแล้วมันดูโง่อาทิคริปโตอย่างเงี้ยโง่ครับ
ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ นะครับ ก็คง เห็นนโยบายต่างๆของรัฐบาลที่ออกมาที่วางนโยบายต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นนโยบายที่อยากจะช่วยเหลือประชาชนในยามสถานการณ์วิกฤต นะครับโดยเฉพาะช่วงสงครามที่ราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้น นะครับส่งผลต่อ ทั้งสังคมเศรษฐกิจการเมืองนะครับไปทั่ว รัฐบาลก็พยายามใช้ มติคำตรี เอาเงินที่มีอยู่ก้อนสุดท้ายคือ เจ็ดหมื่น ล้านบาทมาทำการเยียวยาประชาชนจากกรณีกู้ยืมมา หนึ่งล้านล้านบาท การกู้ยืมต่างๆก็เป็นนโยบาย ที่ผ่านมาในช่วงโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดนะครับแล้วก็เอาเงินงบประมาณที่มีที่ได้มาจากเงินกู้นะครับที่ได้มาจากงบประมาณปกติ นะครับไปทำการช่วยเหลือประชาชนแต่ ก็ยังคงมีคนไม่พอใจ นะครับจากนโยบายดังกล่าวบอกเป็นนโยบายที่โง่ นะครับแล้วก็พลเอกประยุทธ์ก็บ่นว่าทำอะไรคนก็ว่าโง่ พลเอกประวิตรก็บอกทำอะไรเรื่องการประชาสัมพันธ์ก็ไม่ได้ผล นะครับมันเกิดอะไรขึ้นและควรจะเป็นอย่างไร เอาละนะผมอธิบายหุ้นส่วนให้ทราบเนี่ยนโยบายลดค่าครองชีพสามเดือนของรัฐบาลเนี่ยมีอะไรบ้างเอาทีละข้อก่อนเดี๋ยวผมมาเล่าเรื่องให้ฟัง นะครับหนึ่งเพิ่มเงินช่วยเหลือก๊าซหุงต้ม ผู้ถือสวัสดิการแห่งรัฐ สามจุดหก ล้านคนจาก สี่สิบห้า บาทเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อคนจำนวนสามเดือน นะครับนโยบายนี้ เขาก็หวังที่จะให้พ่อค้าแม่ค้านะครับที่ใช้ก๊าซบางคนก็บอกว่าเอาแล้วทำไมไม่ได้ทุกคนไม่เห็นทัดเทียมเสมอภาค หลักเนี้ยถ้านักบริหารดูปุ๊บนักการอาหารอาจจะไม่พอใจนะครับแต่ถ้าดู เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเชิงงานบริหารมีเป้าหมายเพื่อที่จะไม่ให้สินค้าและค่าครองชีพสูงขึ้นนั่นคือหลัก นะครับสอง ให้ส่วนลดก๊าซหุงต้ม เดือนละหนึ่งร้อยบาทแก่ผู้หาบเร่แผงลอย นะครับที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าพันห้าร้อย คนก็เหมือนกันนโยบายเดียวกันก็คือไม่ต้องการแก๊สหุงต้มสูงขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันสงครามราคาน้ำมันราคาก๊าซมันพุ่งสูงขึ้น สาม ช่วยค่าน้ำมันวินมอเตอร์ไซค์นะครับที่ขึ้นทะเบียนกรมการขนส่งทางบก หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับต่อ ลดค่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์สองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน นะอันนี้มันเบี้ยหัวแตกนะครับควรทำไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเชิงการบริหารชั้นสูงไม่ควรทำ นะครับสิ่งที่ควรทำคืออะไรนะหุ้นส่วนฟังให้ดีนะฮะ หุ้นส่วนออกนโยบายไปแล้ว ให้กระทรวงการคลัง นะครับลด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากการซื้อรถไฟฟ้า และเงินอุดหนุนอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท นี่คือนโยบายลดค่าของชีพ สิ่งที่ต้องทำต่อไปตัวแปรตาม คือต้องให้กระทรวงการคลังโดยธนาคารแห่งประเทศไทยไปประสาน กับบริษัทเอกชน เงินกู้ธนาคาร นะครับออกเงินกู้ไฟแนนซ์ในอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับและเอารถเก่าซึ่งเป็นรถน้ำมันเนี่ย ไปขายเป็นรถไฟฟ้า และนโยบายต่อไปและมันใช้อยู่แล้วไม่ต้องอะไรมาก คือปตท.ให้เติมก๊าซหรือเติมไฟให้เติมไฟฟ้าเนี่ยฟรี อยู่แล้ว อันเนี้ยมันจะส่งผลทำให้ปลายทาง วินมอเตอร์ไซค์ นะครับและก็แท็กซี่ กลับกลายเป็นรถไฟฟ้าไม่มีมลพิษนะไม่มีปัญหาที่สำคัญคือลดค่าครองชีพของจริง เห็นไหมเนี่ยนโยบายง่ายๆไอ้สอง สองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเอาเงินส่วนนี้ไปทำอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นก็คือว่าอาจจะทำให้ดอกเบี้ยต่ำลงเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไอ้ หมื่นแปดพัน ก็ให้อยู่แล้วมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเนี่ย นะครับไปคุยกับบริษัทขายรถให้เอามอเตอร์ไซค์เข้ามาในราคาถูกเป็นวินมอเตอร์ไซค์ซะเอารถยนต์เข้ามาถูกเป็นแท็กซี่ซะ ทำเป็น public ให้กระทรวงคมนาคมเป็นเจ้าภาพนะครับให้กระทรวงพาณิชย์เป็นผู้ดำเนินการประสานงานให้ กระทรวงพลังงานประสานงานเรื่องของ พลังงานฟรีเห็นไหมมันทำอยู่แล้วปตท.เปิดฟรีอยู่แล้วนี่ง่ายๆเลยค่าครองชีพเห็นเห็น นโยบายนี่วางปั้งโอ้โห ฮือฮาสื่อแห่ทำข่าว ข้อสี่ คงราคาขายปลีกผู้ใช้แก๊ส เอ็น จี วี ไว้ที่ สิบห้าจุดห้าเก้า บาทต่อกิโลกรัมโอเคอันนี้ก็ใช้ได้นะครับนโยบายนี้มันก็มีคนใช้ระดับหนึ่งนะแต่มาแต่ก็ คงราคาไว้เพราะราคามันเกินหนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนั่นหมายความว่า เอ็น จี วี แก๊สหุงต้มนะครับต่างก็จะพุ่งสูงขึ้น นะครับห้าให้คนขับแท็กซี่ในโครงการลมหายใจเดียวกันซื้อก๊าซได้ สิบสามจุดหกสอง ต่อกิโลกรัมเป็นนโยบายระยะสั้น แต่ถ้าวางนโยบายระยะยาวอย่างที่ผมบอกปัญหาแท็กซี่ปัญหาวินมอเตอร์ไซค์เป็นแสนคนจบเลยนะฮะ finish นะฮะให้วางนโยบายแท็กซี่ทุกคนได้เป็นเจ้าของรถไม่ต้องไปเช่า นะครับวินมอเตอร์ไซค์ ได้เป็นเจ้าของรถไม่ต้องไปเช่าคุณเป็นเจ้าของเองแค่สนับสนุนแก้ไขปัญหาให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนแก้ไขปัญหา พลังงานปตท.ให้ฟรีอยู่แล้วชิวๆสบายๆนะครับแก้ไขปัญหาเพราะต้นเหตุของมันคือพลังงานต้องไปแก้ที่ตัวแปรต้น ตอนนี้มันแก้ที่ตัวแปรตาม นะครับไปลดราคาอุดหนุนไปเรื่องปัญหาก็ไม่จบ นะครับในขณะที่ ข้อหก ลดค่าไฟผู้ใช้ไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนนะครับลดค่า เอฟ ที ลงยี่สิบสองสตางค์ต่อหน่วยช่วงพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ไม่ยาก นะครับถ้าหลักที่ว่าคือใช้เงินอุดหนุนถูกไหมฮะเราใช้เงินอุดหนุนตลอด รัฐบาลออกนโยบาย สนับสนุนให้ประชาชนใช้โซลาร์เซลล์ ลด สินค้า ที่เป็นวัสดุของโซลาร์เซลล์เข้ามาในประเทศไทยในราคาถูก ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับโซลาร์เซลล์มาจากไหนทราบไหมฮะมาจากประเทศจีนล้วนๆและให้การไฟฟ้าสนับสนุนให้ประชาชนติดโซลาร์เซลล์ ส่งผลทำให้อะไร หนึ่ง การใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยลงนั่นคือประการแรกสองรัฐไม่ต้องไปทำการอุดหนุนสนับสนุนไม่ต้องไปลอยตัวลอยไปลอยมาอีกต่อไปในเรื่องของราคาน้ำมันประการที่สาม รัฐบาลไทยไม่ต้องทำการสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วคนมาชุมนุมประท้วงเหมือนที่ภาคใต้อีกต่อไปสามประการเห็นไหม สั้นกลางยาวระวังให้ชัด นะครับข้อเจ็ด ตรึงราคาน้ำมันนะฮะปลีกดีเซลสามสิบบาทต่อลิตรจนถึงสิ้นเดือนเมษายนอย่างที่ผมเรียนนะการแก้ปัญหาพลังงานระยะสั้นระยะกลางระยะยาวระยะสั้นต้องอุดหนุน ระยะกลางต้องหาพลังงานแหล่งพลังงานใหม่ระยะยาวต้องเลิกเลิกอะไรเลิกเล่นน้ำมันมาเล่นไฟฟ้าแทน ทำไมฮะประเทศไทยเป็นประเทศร้อนชื้น แดด ปล่อยลงมาเปล่าๆก็เอาโซลาร์เซลล์ไปรับมาสิที่บ้านผมทำแล้วนะฮะที่สำนักงานที่สตูดิโอทำแล้วค่าไฟลดฮวบเลยฮวบเลยนะ บางเดือนจากเดิมเป็นหมื่นเหลือหกสิบกว่าบาท นะแต่ก็ต้องลงทุนครั้งแรกแต่อุปอุปกรณ์วัสดุยังแพงอยู่ถ้า รัฐบาลสนับสนุนเป็นนโยบาย นะครับให้ชัดเจนเรื่องโซลาร์เซลล์เอาแสงแดดมาเป็นไฟฟ้าเพื่อใช้รถไฟฟ้าด้วยนะครับวินมอเตอร์ไซค์ตุ๊กตุ๊กนะฮะแท็กซี่ถ้าบ้านใครมีโซลาร์เซลล์ไม่ต้องไปเติมที่ไหนฮะก็เอาโซลาร์เซลล์มาเติมพลังงานซะ ไม่ต้องไปพึ่งรัฐบาลเพียงสนับสนุนนะในเรื่องของการเอาสินค้ามาในราคาถูกสนับสนุนเรื่องของความรู้นะเป็นเรื่องของปัญญาเป็นสำคัญ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลควรจะทำวางเป็นนโยบายหลักเขาเรียกว่าหลักนี้เรียกว่าการปฏิรูปพลังงานนะฮะอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและประเทศไทยเป็นประเทศแรกทำเลยหลักการปฏิรูปพลังงานเปลี่ยนแปลงทางความคิด แปด กำกับดูแลเรื่องก๊าซหุงต้มตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนปีหกห้านั่นคือการแก้ไขปัญหาระยะสั้นก็จำเป็นต้องทำไป เก้า ลดเงินสมทบนายจ้างลูกจ้างประกันสังคมมาตราสามสิบสามจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้เยี่ยม นะครับเพราะตอนนี้เงินสมทบที่เข้าไปโดยส่วนใหญ่ก็ไปกอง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 กระทรวง ประกันสังคมก็ยืนยันว่าลดเงินสมทบก็ไม่เดือดร้อนอะไรเพราะเงินมันกองมาเรื่อยๆถึงแม้จะจ่ายไปก็ยังเพียงพออยู่ นะครับสิบ ลดเงินสมทบผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าจากเก้า เหลือ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและลดเงินสมทบผู้ประกันตนมาตราสี่สิบเหลือสี่สิบ ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อเดือนอ่ะอันนี้ก็เยี่ยม ถูกแล้วอันนี้ก็ทำถูกทางแล้ว นะครับเอาล่ะนี่คือหลักนะผมอธิบายหุ้นส่วนให้ทราบ นะครับว่าอันไหนทำถูกอันไหนทำไม่ถูกนะครับหลักปัญหาทั้งหมดที่อธิบายมาเนี่ย นะครับที่เกิดสถานการณ์สิบข้อตอนนี้ตัวแปรต้นมันคืออะไร ตัวแปรต้นมันคือน้ำมันแพง พอตัวแปรต้นคือน้ำมันแพงก็มาแก้ไขปัญหาที่ตัวแปรตามทำไมเราไม่แก้ตัวแปรต้นนะเลิกใช้น้ำมันมาเข้าสู่ไฟฟ้าล่ะ นะครับทำไมรัฐบาลไม่สนับสนุนไฟฟ้าเต็มรูปแบบคราวนี้สนับสนุนรถละสนับสนุนโซลาร์เซลล์ดิ นะครับให้จดทะเบียนได้สิจะขายคืนก็ได้ นะฮะที่ผ่านมาเคยขายคืนได้คราวนี้การไฟฟ้ามีปัญหาไม่ยอมให้ขายคืนเพราะอะไรดูว่าเป็นคู่แข่งในขณะที่พลังงานในประเทศก็ไม่พอ นะครับจะต้องไปสร้างใหม่เพราะการไฟฟ้าพอสร้างใหม่เสร็จมันก็จะมีค่าคอมมิชชั่นซึ่งมันจะเป็นปัญหาระยะยาวแต่ถ้าให้ทุกคนทำโซลาร์เซลล์ทำโซลาร์เซลล์ทำในราคาถูกคนไทยผลิตได้เองโซลาร์เซลล์ติดตั้งเองคนไทยทำเป็นเหมือนติดไฟฟ้าปกติ ปัญหาพลังงานหมดไม่ต้องมาเถียงกันน้ำมันจะขึ้นจะลง แก้ปัญหาระยะยาวใช้หลักการปฏิรูปพลังงานเข้ามาแก้ไขปัญหาไม่ต้องมาเถียงน้ำมันโลกแค่นั้นสงครามโลกแค่นั้นแค่นี้แก๊สจะแพงไม่ต้องเถียงกัน นะครับถ้าเอาเรื่องของไฟฟ้าเข้ามามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรทราบไหมฮะก๊าซหุงต้มก็ไม่ต้องใช้ละเพราะอะไรใช้ไฟฟ้ามาหุงต้มก็ได้ใช่ไหมฮะรถจะมาชาร์จก็ปรากฏว่าไม่ต้องใช้น้ำมันละก็ใช้การชาร์จแทนนะครับที่บ้านแอร์ตู้เย็นทีวี เห็นไหมฮะองค์ประกอบครบ เป็นวงกลม นี่ คือหลัก ยุทธศาสตร์ของชาติที่เรียกว่าการปฏิรูปพลังงานต้องทำเป็นแพ็กเกจพอทำเป็นแพ็กเกจนี้รัฐบาลให้การสนับสนุนเป็นก้อน สร้างตัวแปรตามมา วางระยะสั้นระยะกลางระยะยาวตอนนี้ทำมาถูกทางแล้วแต่ก็เพิ่มเติมในกระบวนการเหล่านี้เข้าไป นะครับส่วนที่เขาบอกว่านายกรัฐมนตรีโง่คนที่ว่าเนี่ย เขาแน่นอนนะ คนที่เขาไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะครับคนที่เขาไม่เอาด้วยต่อต้านทหารเขาก็โจมตีว่าโง่ นะครับไม่มีใครถูกใครผิดแล้วครับไม่มีใครฉลาดไม่มีใครโง่กว่าทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ ถ้าเทียบอดีตจนถึงปัจจุบันตั้งแต่เป็นผู้บัญชาการทหารบกมาจนถึงปัจจุบันเป็นนายกรัฐมนตรีเกือบแปดปีแล้วนะฮะก็มีประสบการณ์มากขึ้น ที่ผ่านมาบางคนถามว่าทำไมผมไม่บอกแต่แรกว่าควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็พยายามอธิบายนะนะฮะแต่บางเรื่องบางทีก็ต้องให้คณะรัฐมนตรีเขาดำเนินการก่อนเราผู้ชมไง ยึดประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญและประชาชนนะครับก็ต้องรอดูนะครับตอนนี้เป็นยังไงสถานการณ์เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง เข้าสู่กระบวนการกลบข่าว โดยมีคดีแตงโมซึ่งไม่ต่างจากคดีหวยสามสิบล้าน ไม่ต่างจากคดีน้องชมพู่ นะครับมาทำการกลบข่าวบางคนโอ้ยกลบข่าวคดีนี้มันทำให้เกิดอะไรขึ้นคดีบอสก็ไม่จบคดีนี้ก็ไม่จบถ้ามาเทียบกับ สถานการณ์สงครามที่กำลังเกิดขึ้นที่ลุกลามกำลังจะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม ประชาชนคนไทยและประชาชนทั่วโลกกำลังเดือดร้อนจากราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้น หลายประเทศมีคนล้มตายหลายประเทศโดยเฉพาะ ยูเครนและรัสเซียต้องมีการอพยพจากภัยสงคราม หลายประเทศเกิดการชุมนุมประท้วงจากราคาน้ำมันราคาก๊าซที่พุ่งสูงขึ้นหลายประเทศมีคนฆ่าตัวตาย ในประเทศไทยยังไม่มีการชุมนุมประท้วงจากราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้น ในประเทศไทย ยังไม่มีการฆ่าตัวตายจากค่าครองชีพที่สูงขึ้น ถ้าเรายึดประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญระหว่างคดีแตงโมกับ ยึดประโยชน์ของชาติแน่นอนนะ เราก็ต้องยึดประโยชน์ของชาติแพ้เป็นคนเรื่องของคนโดยรวมนะครับเจ็ดสิบสองล้านคนหรือแปดสิบล้านคนก็แล้วแต่ที่พุ่งสูงขึ้น ปัญหาของชาติที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่าเรากำลัง เข้าสู่ ช่วงของวัยชราคนส่วนใหญ่ในประเทศกำลังเข้าสู่ช่วงวัยชราเพราะประเทศไทยยึดหลักวัฒนธรรมนะครับไม่ต้องการให้คนมีลูกคุมกำเนิดซึ่งเคยมีปัญหาเหมือนกับประเทศจีนก็ใช้ลักษณะเดียวกันสิงคโปร์ก็มีปัญหาเดียวกัน คนแก่มากกว่าคนหนุ่ม นะครับนั่นหมายความว่าอยู่ที่นโยบายของรัฐบาลว่าจะดำเนินการอย่างไรแต่ เรื่องค่าครองชีพนะครับแก้ปัญหาค่าครองชีพนำเรื่องธงฟ้าเข้ามาเดินเกม วางหลักในกรุงเทพมหานคร นะครับในช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีที่กระทรวงมหาดไทยจะเข้ามาแก้ไขปัญหากรุงเทพมหานครในขณะที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครอัศวินขวัญเมืองลาออกนะครับ หลัก ที่ กระทรวงมหาดไทยต้องมาดำเนินการด้วยการปฏิรูปกรุงเทพมหานครหรือพัฒนาชุมชนเมืองนะครับเป็นนโยบายที่ควรจะทำไว้ผมจะทำคลิปต่างหากนะครับอธิบายว่ากรุงเทพมหานครจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ในขณะที่มีประชาชนนับสิบล้านคนไปรวมอยู่ในกรุงเทพมหานครและกำลังมีการเลือกตั้งและที่สำคัญก็คือว่า กำลังเกิดสงครามในยูเครนนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ